สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการเปลี่ยน หลอดไฟ ไฟตัดหมอก Honda CR-V G3 นะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟ จะต้องทำการ ถอด ตัวแผงพลาสติก ที่อยู่ด้านล่างของกันชนออกนะครับ สำหรับ ตัวแผงพลาสติกที่อยู่ด้านล่างกันชน ก็จะมีน็อต นะครับอยู่ และมีพุกพลาสติกอยู่ เราจะต้องทำการ ถอด ตัว น็อต ที่อยู่ด้านล่าง พวกนี้ออกนะครับ รวมถึงพุก ที่อยู่ ด้านล่าง นะครับ จะมีพุกอยู่ด้านล่าง ให้ทำการถอดออกให้หมดนะครับ เพื่อถอดตัวแผงพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวพุก ที่อยู่ ตรง บริเวณล้อนะครับ ท่านี้จะมี2จุดนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ตัวพุก จะมีน็อต ตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อตที่ยึดอยู่ ด้านล่างของตัว กันชนนะครับ พวกนี้นะครับ ต้องถอดออกให้หมดนะครับ ส่วนด้านล่าง ตรงจุดนี้ก็จะมีตัว พุกพลาสติกอยู่ ด้านล่างนะครับ ต้องถอดออกด้วยนะครับ สำหรับตำแหน่งของ แผง พลาสติกที่อยู่ด้านล่างของตัวกันชนหน้ารถ Honda CR-V G3 นะครับ จะมาดูตำแหน่งหมุดที่ยึดแผงตัวนี้นะครับ ก็จะมีน็อต ที่อยู่ ด้านหน้า นะครับที่กับตัวกันชน 4 ตัวนะครับ ด้านข้าง ฝั่งละ1ตัวนะครับ ด้านหลัง ฝั่งคนขับ ก็จะมีตำแหน่งนี้นะครับ1จุด ส่วนด้านล่าง ฝั่งคนนั่งข้าง ก็จะมีอยู่2จุดนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ และตำแหน่งนี้นะครับ ที่ตรงบริเวณซุ้มล้อนะครับ จะมีอยู่2จุด นะครับ ก็คือ2จุดนี้นะครับ จะมีเหมือนกันทั้ง2ฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งด้าน ซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับ และนี่ก็คือตำแหน่ง หมุดที่ยึด แผงพลาสติกด้านล่างของตัวกันชนหน้ารถ Honda CR-V G3 ครับ หลังจากที่เราทำการถอดตัว แผงพลาสติกออกแล้วนะครับ ให้เราก้มลงมามองที่ด้านล่าง เราก็จะเห็นตัว ขั้วของ ไฟตัดหมอกนะครับ ให้ทำการ เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็ ถอด ตัว ขั้วหลอดไฟเก่าออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะมี ที่ว่างสำหรับ ให้เรา เอื้อมมือล้วงเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ช่องนี้นะครับ ถอดตัวหลอดเดิมออกแล้วก็ นำตัวหลอดใหม่ ใส่ ให้เรียบร้อยที่ปลั๊กนะครับ แล้วก็ นำไปใส่ที่ตัว โคมของไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ ฝั่งด้านคนขับก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เรา ถอดตัว พลาสติกที่อยู่ด้านล่างของกันชนแล้วเราก็จะเห็นตัว ไฟตัดหมอกนะครับ เราก็สามารถดึงตัว หลอดของไฟตัดหมอกออกมาได้เลยนะครับ จะมี ช่องสำหรับ ล้วงมือเข้าไป ถอดตัว หลอดไฟออกมานะครับ วิธีการถอดก็แค่ บิดเบาๆให้ตัวหลอดไฟหลุดออกจากขั้วนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ หลังจากเมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ทำการ เปิด ตัวไฟตัดหมอกดูนะครับ ว่าที่เปลี่ยนมา ติดหรือไม่นะครับ จากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการใส่ตัว พลาสติกกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอน เปลี่ยนตัวหลอดไฟตัดหมอก Honda CR-V G3 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ